สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันตอนแลงๆ เลิกงานครับ มาหากับข้าวแลงพี่น้อง มาบ่อใกล้บ้าน หมายธรรมชาติครับผม แดดก็แฮงแหน่จักหน่อยครับ มันช่วงประมาณ 4 โมงกว่า 5 โมงนี่ สิ 5 โมงแลงแล้ว สิมาหากับข้าวแลง ตกปลาครับ ว่าสิได้บ่ครับเนาะ เหยื่อนี่เหลือจากวันอาทิตย์ครับ คลิปที่แล้วครับ ก็เลยมาลองเบิ่งจักหน่อยครับ แต่ว่าบ่อนี่บ่าวหมีก็เคยมาเทื่อหนึ่งแล้วเด้ ลงคลิปไปครับ ที่ว่ามาตีปลานิลน้อยเฮ็ดปลาแดดเดียวครับ <coughs> สิมาตีหน้าดินลองเบิ่งว่ามันสิกินบ่ครับ ใส่เม็ดโฟมนะครับเนาะ ก็ตะกร้อที่ใส่เป็นตะกร้อจินดามานี่นะครับ คลิปที่แล้วก็เอาตะกร้อนี่แหละครับ อ้าว ไปทางไหนมา ลองตีเล่นๆ เบิ่งว่าปลามันสิเข้าบ่นะ สั่งเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 11 เบอร์ 12 สั่งไป 11 อัน มีแต่เบอร์ 8 พี่น้องเอ้ย ได้แต่เบอร์ 8 มาล้วนๆ เลย ตีฮอดไสตัวมัน ลองเบิ่งพี่น้อง ผมมาหัดตีเบ็ดนำเหรอครับนี่ ผมบ่เคยตีเบ็ดจักเทื่อนะ มาลองเบิ่งครับ นี่เป็นจั่งใดครับ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าตีไปบ่ไกลครับ เสียงยินมาแล้ว เห็นปะ เสียงรถยินมัน หารุ่นไปน้ำกันครับพี่น้อง ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
จะเข้ามาสิเด้อ
หมายธรรมศาสตร์ครับมันบ่มีอย่างแน่นอนครับผม เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมอไซค์รู้สึกจะเป็นทีมงานอีกคนหนึ่งครับผม เสียบยินโจโจครับ ไม้ก็ประมาณนี้ครับ ป่าขึ้นดีครับพี่น้อง รุ่นไปพร้อมกันครับ ป่านิดหน่อยมันขึ้นโอ้โห นั่นเลยครับพี่น้องมาแล้วครับเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าได้ยินเสียงรถมาอีไผ่ครับ
ได้บ่
เสียบยินโจโจครับผม พอได้ตีแม่ลงหันนี่
โอ้มาแต่บุโดนเฮ้ยกี่เด็ด
ฮะมาโดนใส่เพิ่งมา
ไม่เลยมันทำอุปกรณ์อยู่
ทำอุปกรณ์อยู่
เอาไป
เฮ้ย
วันโบ
บ่พลาดหรอกเสียบยิน ได้สุแนวแล้วเสมอนี่
มือเนี่ยเอาเด้อ ไอ้ข้าหลัง เหลือเงิน10 บาท
เงินจะ10 บาท
ไม่กด
โอ้สื่อสายมาอันนี้คือ
เอ๊ะอยู่ไหน
ใช่อีหยังนี่ใช่ตะกร้อ
เออ
ตัวใหญ่ของเขา
ตีไปมองอันนี้
ที่มองนะ
ทำไม
ผมไม่ใช่
หลง
นี่ ตีไปได้ยังไง ปลานิ่นหลายพี่น้องปลานิ่นน้อยหลายครับ บ่อที่ผมมาตกปลาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวแล้วครับ มาแป๊บ
เจ้าบอกอีหยังโทรศัพท์ขึ้นจังซั่น
เดียวได้ปลา2 โลกว่ามื้อนั้น เฮ็ดปลาแดดเดียว แต่ว่ามื้อนั้นเอาตาข่ายมาตีเนาะ มื้อนี้ลองเอาตะกร้อเอาเบ็ดมาตีเบิ่ง มันสิเข้าบ่
เพื่อมันปลูกบักเขือไว้
เฮ้ย
นี่
มันขึ้นเองมั้ง
นี่แม่นบ่
แต่ว่ายามมื้อคืนผู้ใหญ่บ้าน
ต้องมีปุ๋ยอ่ะ ต้องมีปุ๋ยอ่ะว่าซั่นบ่ขึ้น
ผู้ใหญ่บ้านก็มาอันนี้อยู่เด้ มาตีปลาคออยู่เอาได้อยู่เด้3 ตัว 4 ตัวอยู่ แต่ละเทื่อ
แล้วขี่เลยอ่ะ
มีอาการพี่น้อง ขั้นยศน้ำนี่มีอาการครับตอดตึกๆอยู่ครับ
มันอยู่แล้ว
ฮะ
มันอยู่แล้ว
วัดไปตุ้ย มีอาการครับขั้นนี้ ตอดยึกตึกตึกตึกหลายเทื่อแล้วครับจักอยู่บ่อยู่เนาะพี่น้อง เพราะเอายศน้ำมาตกมันบ่คือสปินนะครับ
จอดกินเนี่ย
มันบ่ค่อยได้ตีครับก็เลยเอามา ลองออกงานเบิ่งแหน่จักหน่อย
มันอยู่แล้ว
ถ้าบ่ได้ผมก็สิเอาตะกร้อลงเลยพี่น้องบัดนี้ พอได้ปลาไปตากแดดครับนี่ตะกร้อมาครับ เซฟยินซื้อมาให้ครับนี่ ตะกร้อตะข่ายครับผม ถือว่า มิด
อยู่
เส้นตุยลากขึ้นมาแล้วครับ
นี่
มันบ่เข้าเนาะ
นั่น ลงแห้งด้วย
อุ้ยป่าครับพี่น้อง
ป่าพี่น้อง
มาแล้วครับตัวแรกแหกหมาน
หัวตา
<laughs> ตัวแรกแหกหมานครับ
เอามัน
ขึ้นจ้ะมันหนอน แหมเดินมูลมา
อันนั้นตีไปไกลซ้ำไหน
ไปใกล้ๆกันเนาะ ลองเอาขึ้นมาตีแล้วตัว เฮาบ่ค่อยเซียนนะ ให้เชฟยิ่งตีแล้วมันครับเบ็ด เพราะว่าผมก็บ่ค่อยเก่งเรื่องเบ็ดครับแต่ยศน้ำพอได้ครับผม พุ่นละตีไปพุ่น ทาง ของน้ำ
ใส่ตะกัวผม
ขนาดใส่ตะกั่วได้นี่ ที่ว่าเห็นเป็นขวดน้อยในคลิปนี้ บ่แม่นของหมู่ผมเลยครับมัน คนมันมาหลายครับเบิ่งขยะ เต็มเลยครับขวดน้อยขวดใหญ่มีหมดมีหมดสร้างครับ โอ้ยมาบ่ค่อยดูแลกันครับ แต่ว่าหมายนี่โดนๆผมก็สิเข้ามาเทื่อนึงหรอกครับ ฝากในเด้อ มิตรรัก แฟนคลับนักตกปลากันเลย เข้ามากันดูแลความสะอาดกันนะครับ เราจะได้มีหมายตกปลาที่สะอาดสะอ้านกันครับผม7 เส้นบ่
อืม
มัน5 เส้น6 เส้นอะไรก็น้อยโพด
เจ้าซ่องมันถิ่มใส่
นี่5 เส้นหนึ่งต้นนี่
หาเส้นละมันคืออะไร
โอ้ตีไปมองปลามันลอยน่ะ เห็นว่าปลามันลอยอยู่น่ะ
คือเป็นตะมอนครับ
มอนกับปัดหนึกปัดเบรก
มันปรับบ่ได้
นี่ดิตัวนี้
บ่แม่น
ฮะแม่น
บ่แม่นอันนี้มันเฮ็ดให้เราหมุนอันนี้ซื่อ
รอ
อืม
เป็น
พี่ตัวปรับมัน
รอ
หมุนเปิดหนา
ลอกห่างเนาะ
คืออะไร
ไปไกลเลยพุ่นปลาตายลอยไปพุ่นเนาะ
มันสิไปไกลยังไงขั้น
ตีแห้ง
คืออะไร
เออพุ่นละ
แล้วก็ห้อง
ดึงแล้ว แต่ก็ตะไคร้ดึงแล้ว
เนี่ยเด้อ
เอาละครับเทพยินสิตีแล้วครับ
วางเทิงเด้อ
เออระวังเทิงๆเด้อ
นั่งเตียว
อุ้ยมันสิเป็นขนาด
หุ่นตะไคร้ดึงยุบยุบยุบพี่น้องเบ็ดตีตะกร้อลง
นั่นเห็นบ่
ไปไงเด้
เฮ้ยอยู่ทางนี้
โอ้
<laughs> ตะไคร้ถึกแล้ว
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
มานี่คันผู้ใดสิมากอะพอได้อยู่เด้พี่น้อง ปลาน้อยครับ <laughs> ปลาน้อยมาตีแบบเอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียวนะครับไปทอดกับตำบักหุ่งนี่ ได้อยู่ครับ
ตั้งมันก็ว่า
สังเกตเบิ่งครับ
จมโลด
ปลามันดึง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นอยู่เนาะครับเนาะ ใส่คัดปลายเบ็ดมันติ่งงึกๆอยู่ เนี่ยเห็นบ่ครับ โอ้ดึงยางแห้งเลยพุ่นน่ะมันเข้าหลายแล้วบ่
เอา
มาบ่มีพลาดหรอกครับอยู่นี่ปลาน้อย ไปตากแดดครับแดดเดียวแดดเดียวสองแดดแล้วแต่ครับ ทอดกรอบๆกินกับตำบักหุ่งก็ว่าไป
พอแล้ว
มาไม้นี่บ่เคยพลาดครับกับข้าวแลง พอได้กินอยู่ ไปมกหม้อกระแซบเด้พี่น้องปลานิดหน่อยนี่ ตีเงินอยู่ขั้นเบ็ด
อยู่หรือมั้ง
อยู่แล้วอยู่หลายตัวแล้ว
เส้น
<laughs> หาเส้นหนึ่งมาเป็น7 เส้นเลย
คือรถเนาะ
เออ เป็นพ่วงแล้วพี่น้องทำเบิ่งเด้อ
อู้หนักเหรอ
หนักตึง
ขั้นโกงเลย พุ่นน่ะแตกสวดรถ
คือหมุนกลับทางจัน
บ่ถนัดเนาะพี่ซ้าย ผู้หนึ่งซ้ายผู้หนึ่งขวา
โอ้หุ่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งหุ่น น้ำกระจายมาเลยครับ
โอ้ย
หมานบ่พี่น้องหมานบ่ครับโอ้สามแต้มครับ สามแต้มครับผม ซ้ำนี่ละปลาไปเฮ็ดปลาแดดเดียว อันนี้ก็น้อยโพดเนาะ
เอาไปรถเรื่องอะไรก็เอา เอาไปอู้
แต่ว่าขันมันบ่ตายไปก่อหลังรอปลาคอได้เลย จะมันมาเอาหกเส้นได้มาตี
ไปเที่ยวนาเปลี่ยนกับเพื่อนนี้
เปลี่ยนไปใส่
บางเรื่องเนี่ยไป
ฮะ นี่สิพาไปคล้องตะคำนี่วะ
ไปข้อ16
หรือสิไปคล้อง16
ไปข้อ16ไปน้ำอยู่
บางเรื่องมัน
มันฮ้อนบ่
ไปข้อ16อยู่มั้ง
สามแต้มแล้วครับข้าวเดียว เอาไปมกหม้อก็แซ่บอยู่เด้พี่น้องปลานิลน้อย แต่ว่าน้ำลงหลายเติบเด้นี่
ไปบางเรื่องง่ายดู
เนาะ โอ้ขันจะไปคางอนามัยก็บ่ต้องย้ายดูหรอก เฮ็ดหลังคาเอา
มันบ่มีเพิ่มเนาะ
เฮาก็เอาหาเต็นท์ไปเฮ็ดหลังคาตัว พอได้ดึงอยู่
มันดังโพด
ดำแล้วเขาขาพักตบเลย
เขาเฮ็ดใส่ทุนร้อยจังหน่อย ใส่ทุนร้อยวะ
ปลามันก็ปลาใหญ่มันก็ขึ้นอยู่เด้
เดี๋ยว
เป็นจั่งซี้วะ เอ้า
หอยโกง
ตีรถ
ค่อยก่อนค่อยก่อน
ตีไปรถ ตีดีเด้อ ขาดปัดคือหมูนะหลายเทื่อคือหยัง
เห็นบ่มันเหี่ยวตัง
มันเลยตีว่าไกลบ่
นี่ ตีได้อยู่ ตีที่ละ ดอกมันบ่ได้ล้างนี่
ถ้าแกมาล้างแกได้บ่นี่
ได้
แกมาเขาตั้งน่วงไปในโตเลย
บ่ได้
บ่ได้เหรอ
เออ
แต่เขาว่าลิ้นมันหักนี่
อันนี้มันหักเลย มันบ่ได้มัน ต้องมีฝามัน
มีอะไรขายบ่
จักแล้ว
มีมือหมุนตัวน้อยๆบ่
ตัวไหน
มีมือหมุนสปินน่ะลอกน้อยๆมีลอกตัวนึงอยู่เฮือนบ่มีมือหมุน
บ่แล้ว
เออ
มือหมุนน่ะมันสิมีอยู่
เออ
น้ำลานคือราคามัน
ตีลงไปก็กินแล้วเด้ตะไคร้ เอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สั้นๆครับบ่ยาว พามาหาข้าวแลงซื่อๆครับ พอได้แรงอยู่ครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้เด้อครับผม มารีวิวอัน ซื้ออันนี้มาใหม่ซื้อดอกครับ ครับ <laughs> มาลองตีเบ็ดเบิ่งซื้อแนวอัน จับกล้องใส่ติดหน้าเอิกนี่มาใหม่ ก็เลยมาลองเบิ่งมาถ่ายเบิ่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับผม ฝากช่องน้อยๆนี้ไว้แหน่เด้อครับ
นี่อีกแล้ว
ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ